ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฐานสังขยาฟักทองกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้แชมป์แนะนำตัวก่อนค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบัวเรียนบางซ้ายค่ะ เป็นประธานหน้านวลๆชวนให้หลงไหลค่ะ มีผู้ซอยสองคนคนหนึ่งรจนาภาคภักดีค่ะ ที่สองบัวลอยทวีโคตรค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องถามว่าสังขยาฟักทองของเราเนี่ยนำฟักทองแบบไหนมาทำกันคะ
ขั้นตอนที่แรกเขาก็เลือกซื้อฟักทองที่แบบเขาปลูกเองก็ได้
อ๋อ
คือคันว่าเขาบ่ปลูกเองเขาก็ซื้อที่มันแบบมันสีเพิ่มๆเนี่ยนะค่ะมันสุกมันจังสิมันแล้วก็แซ่บ
อ๋อ
อันหน่วยสีสุกๆเพิ่มๆหาม
ก็ คือไม่ได้แก่แล้วก็ไม่ได้อ่อน
ๆค่ะ
กำลังพอดีพอดีเนาะในการเลือกฟักทอง
ค่ะ ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างคะ
คือหนึ่งก็มีไข่ไก่ค่ะไข่ไก่ก็เอาหน่วยใหม่ๆใหม่ๆสดๆที่สองก็
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
เราต้องเอาน้ำตาลปี๊บมาเฮ็ดให้หอม
อ๋อจะหอมกว่าน้ำตาลทราย
ค่ะมันสิบ่มันสิหวานนุ่มๆนวลๆหวานแซ่บนะค่ะหวานแซ่บหอม
ค่ะ
กะทิเราก็สิเฮ็ดเองเอาบักพริกคั้นเอง
คั้นกะทิสดๆเลยอ๋อ
ค่ะ
จากมะพร้าวลูก
ค่ะงั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะรบกวนท่านแชมป์เนาะ พาพวกเราทำกันหน่อยว่าสังขยาฟักทองของสูตรทางบ้านนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใส่เยอะไหมคะ
พอไหมพอ ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
ไข่3 ฟองกะทิประมาณ1ถ้วยตวง
ค่ะ
ตึงตึงตึง
ผักชี
น้ำตาลปี๊บเยอะไหมคะ
เกลือ
ก็
สังขยาฟักทอง หน้านวลนวลชวนให้หลงไหล
ชวนให้หลงไหล
เสร็จแล้วค่ะ
เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงหน้านวลๆว้า
ว้า ว
หน้านวลจริงๆเปิดเลยครับยกดูดิ
นี่
โอ้หน้านวลจริง
น่าทานไหมคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมกันก่อนดีกว่าเนาะ
อืม อร่อย หวาน
อร่อยมากค่ะ
เยี่ยมเลย